อริยสัจสี่เข้าใจชีวิต ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความจริงหลากหลาย ความจริงบางอย่างเจ็บปวดบางอย่างงดงาม แต่ทุกสิ่งล้วนเชื่อมโยงด้วยอริยสัจ 4 ความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสู้ เพื่อให้มนุษย์ทุกคนเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง อริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ เป็นหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เพื่อให้เห็นทางแห่งการดับทุกข์ อริยสัจสี่ประกอบด้วย ทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์คือ ตัณหา นิโรธความดับทุกข์ มรรคทางนำไปสู่ความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ว่า ปัญญาติปริเทวตังทุกขัง ผู้มีปัญญาแล้วย่อมรู้ความทุกข์ ทุกข์ไม่ได้แค่หมายถึงความเจ็บปวดหรือความเศร้าใจ แต่หมายถึงสภาพที่ไม่มีความสุขถาวร ชีวิตที่เกิดแก่เจ็บ ตาย ความพลัดพรากจากสิ่งรัก ความไม่ได้ดังใจ ล้วนเป็นรูปแบบของทุกข์ทั้งสิ้น สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ ตัณหาหรือความอยากได้อยากมี ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เป็นเหมือนเชื้อไฟที่จุดความทุกข์ในใจ พระพุทธเจ้าทรงตรัสในอุทานสูตร ว่า ตัณหาเตวะมุเทนโพคินาติ ตัณหาคือผู้ทำให้เกิดความทุกข์ นิโรธคือการดับทุกข์ คือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ทำใจให้สงบจากความอยากต่างๆ เมื่อนั้นความทุกข์ก็จะดับไป มรรคคือหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะ คือเส้นทางแห่งปัญญาและการปฏิบัติ ประกอบด้วยองค์8ได้แก่ สัมมาทิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะความภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจชอบ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาปริพานสูตร ว่า มัคกังเอตังปะถังตะถังสังฤทิเทวัง มรรคนี้แหละเป็นทางนำไปสู่ความสำเร็จ การเข้าใจอริยสัจสี่คือการเข้าใจชีวิตในทุกแง่มุม ไม่หลงในความสุขชั่วคราว ไม่หนีความทุกข์ แต่เรียนรู้และเดินทางอย่างมีสติปัญญา เมื่อใจเข้าใจทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์ รู้จักทางดับทุกข์ และเดินตามมรรคด้วยความเพียร ชีวิตก็จะเบาสงบและสว่างไสว ทุกข์เกิดที่ใจหายได้ที่ใจ ทุกข์คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ แต่ทุกข์นั้นไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกเพียงอย่างเดียว ทุกข์เกิดที่ใจเพราะใจคือผู้สร้างและผู้รับรู้ทุกข์นั้น ในพระไตรปิฎกมีคำสอนที่ชี้ชัดว่า ทุกข์เกิดขึ้นจากจิตใจที่ยังไม่สงบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตตั้งปัจจัดตั้งปะมานิโรธัง ใจเป็นเหตุปัจจัยสำคัญแห่งความดับทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นมักมาจากความคิดความยึดมั่นถือมั่น ความโกรธความโลภความหลงที่ปกคลุมใจ สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเมฆดำที่บดบังแสงธรรมะ เมฆเหล่านั้นจะจางหายไปเมื่อใจได้ฝึกฝนให้รู้เท่าทัน พระพุทธเจ้าตรัสในอปริหานิยธรรมสูตร ว่า อะปิระหะนิยโนตตนังจิตตัง จิตที่ไม่ถูกรบกวนนั้นเป็นสภาพที่ปราศจากทุกข์ การฝึกใจให้สงบเรียกว่าสมาธิ สมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ใจหยุดคิดฟุ้งซ่าน เมื่อลมหายใจเข้ากับออกสงบลง ใจจะค่อยๆปลดปล่อยจากพันธนาการแห่งทุกข์ สติหรือความระลึกตัว คือการรู้ตัวทุกขณะว่าใจนั้นเป็นอย่างไร รู้ทันความคิดความรู้สึกไม่หลงไปกับมัน เพราะสติเป็นดั่งแสงสว่างที่ช่วยให้ใจไม่หลงทาง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสติปัฏฐานสูตร ว่า อัฏฐาสติปัฏฐานัง การตั้งสติประการคือหนทางแห่งการรู้แจ้ง เมื่อใจฝึกฝนด้วยสมาธิและสติ ทุกข์ที่เคยหนักก็จะค่อยๆคลายตัว ใจจะรู้จักปล่อยวางความอยากและความยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าตรัสในมหาปริพานสูตร ว่า อุปาทังทุกขังอุปาทังสมุทยา ทุกข์เกิดขึ้นเป็นธรรมดาทุกข์เกิดจากเหตุปัจจัย ทุกข์นั้นเกิดขึ้นเพราะใจยังไม่เข้าใจความจริง แต่ทุกข์นั้นก็หายไปได้ด้วยใจที่เข้าใจและฝึกฝน จิตใจที่สงบเหมือนน้ำในสาย ไม่หวั่นไหวแม้คลื่นลมภายนอกจะรุนแรงเพียงใด ทุกข์เกิดที่ใจเพราะใจยึดติด ทุกข์หายได้ที่ใจด้วยใจที่รู้เท่าทันและสงบ ด้วยธรรมะนี้ชีวิตจะพบทางสว่าง และเดินไปอย่างมั่นคงด้วยปัญญาและสติ เห็นทุกข์เกิดคือเห็นธรรม การเห็นทุกข์เกิดคือการเข้าใจความจริงของชีวิต ไม่ใช่แค่รับรู้ความเจ็บปวดหรือความไม่สบายใจเท่านั้น แต่หมายถึงการเห็นความเป็นจริงของธรรมชาติแห่งทุกอย่างชัดแจ้ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธัมมังจะตัดตังปัญญาติ ธรรมะนี้เองที่ควรรู้แจ้ง เมื่อเห็นทุกข์เกิดอย่างชัดเจน ใจจะไม่ยึดติดหรือหนีทุกข์ แต่รู้จักที่จะรับรู้และปล่อยวาง เช่นเดียวกับเห็นเมฆหมอกลอยผ่านบนท้องฟ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในอนัตตลักขณสูตร ว่า ทุกขังอันตังทุติยังวิปะสสนา ทุกเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนเป็นธรรมที่ต้องพิจารณา การเห็นทุกเกิดคือการเห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะเป็นกายหรือใจ ล้วนเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง ทุกข์ อนัตตา ไม่ใช่ตัวตน พระพุทธเจ้าตรัสว่า อนิจจาวัตติทะตะ สรรพสิ่งเป็นอนิจจัง ด้วยการเห็นความไม่เที่ยงนี้ ใจจะค่อยๆปลดปล่อยความยึดมั่น ทุกข์ที่เคยเป็นเหมือนก้อนหินหนักในใจ จะค่อยๆเบาบางลงจนเหลือเพียงความสงบ การเห็นทุกข์เกิดคือการเห็นธรรมะที่แท้จริง ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นเพื่อให้พ้นทุกข์ ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า อริยสัจสี่คือธรรมที่ประเสริฐที่สุดเป็นทางสว่างสำหรับผู้แสวงหา เมื่อเห็นทุกข์เกิดอย่างแจ่มแจ้ง จะเกิดปัญญาและความเข้าใจ ทำให้สามารถเดินตามทางแห่งอริยสัจได้อย่างมั่นคง ดับทุกข์ด้วยปัญญาและการปฏิบัติ ทุกข์เกิดขึ้นได้แต่ก็สามารถดับได้ด้วยปัญญาและการปฏิบัติจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักวิธีดับทุกข์ ไม่ใช่เพียงการรู้แต่ต้องลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติของสรรพสิ่ง เป็นดวงตาที่ช่วยให้ใจมองเห็นทุกข์และทางออกอย่างชัดเจน พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ว่า ปัญญาเตวะตถาโหติ ปัญญาเป็นเครื่องนำทาง การปฏิบัติประกอบด้วยการเดินตามมรรค 8 องค์ประกอบสำคัญของมรรค คือ สัมมาธิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจชอบ พระพุทธเจ้าตรัสในมหาปริพานสูตร ว่า มัคกาเอเตปทาตถังสังฤทิเทวัง มรรคนี้แหละเป็นทางนำไปสู่ความสำเร็จ ด้วยการปฏิบัติสมาธิและสติ จิตใจจะสงบและเกิดปัญญา ความอยากและความยึดมั่นจะลดน้อยลง ทุกข์จึงค่อยๆดับไป ในสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตติปัฏฐนาโนปันทิตา ผู้มีปัญญาใช้สติเป็นเครื่องมือ ดับทุกข์ไม่ได้เพียงด้วยความเข้าใจ แต่ต้องดำเนินตามทางด้วยความตั้งใจและความเพียร ด้วยปัญญาและการปฏิบัติ ชีวิตจะสงบและเป็นสุขอย่างแท้จริง มรรคมีองค์8ทางเดินแห่งปัญญา มรรคมีองค์8คือเส้นทางแห่งปัญญาและการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พ้นทุกข์ เป็นแนวทางปฏิบัติที่ช่วยชี้ทางให้ใจหลุดพ้นจากความทุกข์และความไม่รู้ องค์แรกคือสัมมาธิหรือความเห็นชอบ หมายถึงการเข้าใจโลกและชีวิตตามความจริง เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนและทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สมทิฏฐิปัจจเตกามังกุลา ความเห็นชอบเป็นมงคลประการแรก องค์ที่สองคือสัมมาสังกัปปะหรือความดำริชอบ เป็นการตั้งใจคิดดีปราศจากความโลภความโกรธและความหลง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัมมะสังกัปปาปิยังสโก ความดำริชอบเป็นสิ่งที่ควรยินดี องค์ที่สามคือสัมมวาจาหรือเจรจาชอบ พูดจาให้เกิดสันติไม่กล่าวคำหยาบไม่โกหกไม่พูดส่อเสียด องค์ที่สี่คือสัมมากัมมันตะหรือการงานชอบ ทำงานที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัมมกัมมันนะโตวะโจ ผู้ทำงานชอบคือผู้มีวาจาที่ดี องค์ที่ห้าคือสัมมาอาชีวะหรือเลี้ยงชีพชอบ ประกอบอาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนผู้อื่น องค์ที่หกคือสัมมาวายามะหรือความภาคเพียรชอบ พยายามขจัดอกุศลและส่งเสริมกุศลในใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัมมาวายาโมปะติฏฐาโยโคติ ความภาคเพียรชอบเป็นที่ตั้งของความสำเร็จ องค์ที่เจ็ดคือสัมมาสติหรือความระลึกชอบ รู้ตัวในทุกอิริยาบถของกายวาจา ใจ องค์ที่แปดคือสัมมาสมาธิหรือความตั้งใจชอบ ตั้งใจรวมจิตใจไว้ในสมาธิที่มั่นคงและไม่ฟุ้งซ่าน มรรคมีองค์แปดเป็นทางปฏิบัติที่ครบถ้วน ช่วยให้ใจสะอาดปลอดภัยจากทุกข์และความวุ่นวาย ด้วยความเข้าใจและการปฏิบัติที่ต่อเนื่อง ชีวิตจะก้าวสู่ความสงบและปัญญา สมาธิหัวใจของการดับทุกข์ สมาธิคือการรวมจิตใจไว้ในความสงบ เป็นหัวใจสำคัญของการดับทุกข์ตามคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อใจรวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ฟุ้งซ่านทุกข์ก็จะลดลง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ว่า สมาธิปิโยภิกขเวอุปภาโท ภิกษุทั้งหลายสมาธิเป็นสิ่งที่ควรตั้งใจเจริญ สมาธิช่วยทำให้จิตใจสงบ ลดความว้าวุ่นลดความฟุ้งซ่าน จึงสามารถเห็นธรรมอย่างแจ่มแจ้ง ในสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า สัมมาสมาธิปะติยาวาอุทธะเรธี สมาธิที่ถูกต้องเป็นการตั้งใจมั่น การฝึกสมาธิเริ่มจากการเจริญสติ สังเกตกายวาจา ใจ รู้ทันความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อใจสงบจิตก็จะสามารถตั้งมั่นในวัตถุแห่งสมาธิได้ เช่นลมหายใจการเดินหรือภาพธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอานาปานสติสูตร ว่า อานาปานะสติเยภิกขะเวปันทิตา ภิกษุผู้มีปัญญาฝึกสติเพื่อลมหายใจ สมาธิที่เกิดจากการฝึกอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้จิตใจไม่ไหวหวั่นต่อกิเลสและสิ่งรบกวน ช่วยให้เกิดปัญญาและการรู้แจ้ง สมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เกิดความสงบและปัญญา ผู้ที่ฝึกสมาธิอย่างจริงจังจะพบทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง ปัญญา ดวงตาแห่งชีวิต ปัญญาคือดวงตาแห่งชีวิตที่ช่วยให้เห็นความจริงของทุกสรรพสิ่ง เป็นปัญญาที่ทำให้เข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยงความทุกข์และอนัตตา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในปัญญาพรหมสูตร ว่า ปัญญาปรมวิมุตติ ปัญญาเป็นที่พึ่งแห่งการหลุดพ้นอย่างยิ่ง ปัญญาเกิดจากการฟังธรรมศึกษาและการพิจารณาอย่างลึกซึ้ง รวมถึงการเจริญสมาธิที่ทำให้จิตใจมั่นคงและเปิดกว้าง ในอัฏฐปาลสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า เยมโนปัญญาสมังยา ผู้มีใจที่มีปัญญาย่อมเป็นผู้มีชื่อเสียง ปัญญาช่วยแยกแยะสิ่งที่ถูกต้องและผิดพลาด ช่วยให้ไม่ตกอยู่ในกับดักของความหลงผิด เป็นดวงตาที่ทำให้มองเห็นหนทางที่ถูกต้องในชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสในมหาสติปัฏฐานสูตร ว่า ปัญญาปรมอัตมะตัง ปัญญาเป็นอมตะที่ยิ่งใหญ่ ด้วยปัญญาความทุกข์จึงถูกมองเห็นในมุมใหม่ ไม่ใช่เป็นภัยแต่เป็นครูผู้ให้บทเรียนสำคัญ ทำให้เกิดความเมตตาและความเข้าใจผู้อื่น ปัญญาคือแสงสว่างในใจ เป็นดวงตาที่มองเห็นความจริงอย่างไม่ลวงตา เมื่อมีปัญญาแล้วทุกข์ก็ไม่กล้ำกลายชีวิต เมตตา หัวใจของความสงบสุข เมตตาคือความรักอันไม่มีเงื่อนไข เป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้ใจสงบ และนำพาความสุขมาสู่ชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมตตาปรมังถาวะโร เมตตาเป็นที่พึ่งอันยิ่งใหญ่ เมตตาคือความหวังดีและปรารถนาดีต่อทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมนุษย์สัตว์หรือแม้แต่ศัตรู ในเมตตาสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า เมตตาทานังปรัมประมังทานัง การให้เมตตาเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อปลูกเมตตาไว้ในใจแล้ว ความเครียดความโกรธและความทุกข์ก็จะลดน้อยลง การเจริญเมตตาเริ่มจากใจตัวเอง ค่อยๆส่งความรักและความเมตตาไปยังผู้อื่น เหมือนแสงสว่างที่ขยายวงกว้างออกไป พระพุทธเจ้าตรัสในคาถาเมตตา ว่า อัปมาโทโหติ เมตตาปาราโม อัปปมาโตโหติเมตตาภาราโม ผู้ไม่ประมาทเป็นผู้มีเมตตาอย่างยิ่ง เมตตายังช่วยให้ใจมีความอดทน และเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม เมตตาเป็นหัวใจของความสงบสุข เมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตา โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนไปด้วยความรักและความเข้าใจ ความไม่ประมาท กุญแจสู่ชีวิตที่ปลอดภัย ความไม่ประมาทคือการมีสติรู้ตัวในทุกก้าวเดินของชีวิต เป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องใจจากความเสียหายและภัยพิบัติทั้งปวง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอุทานสูตร ว่า อัปปะมาทาปะระมังพะหินะ ความไม่ประมาทเป็นภัยอันยิ่งใหญ่ ความไม่ประมาทคือการรู้จักวางใจให้มั่นคง ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านไปกับความอยากความโกรธหรือความหลง พระพุทธเจ้าตรัสในสติปัฏฐานสูตร ว่า สติปัฏฐานอังอัปปะมาทันยติ ความไม่ประมาทเกิดจากการตั้งสติอยู่เสมอ เมื่อมีความไม่ประมาทใจจะไม่หลงทาง จะรู้ทันทุกอารมณ์และความคิดที่เกิดขึ้นในใจ ความไม่ประมาทเป็นพื้นฐานสำคัญของการเจริญธรรม ช่วยป้องกันไม่ให้ตกอยู่ในอุปาทานหรือความยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ว่า อัปปมาทาปรมังพาหินะ ความไม่ประมาทเป็นภัยที่ยิ่งใหญ่ ความไม่ประมาทคือกุญแจที่ช่วยรักษาชีวิตให้ปลอดภัย เป็นเกราะกำบังในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน อริยสัจสี่กับการเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง อริยสัจสี่คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเพื่อชี้ทางให้มนุษย์เข้าใจชีวิต และนำไปสู่การดับทุกข์อย่างแท้จริง อริยสัจสี่ประกอบด้วย ทุกข์คือความไม่สบายกายใจที่ทุกคนต้องพบเจอ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์คือความอยากและความยึดมั่นถือมั่น นิโรธการดับทุกข์คือการปล่อยวางจากความอยากนั้น มรรคหนทางสู่การดับทุกข์คืออริยมรรคมีองค์ 8 พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ว่า อริยสัจจังปัจจจุปพาโท อริยสัจเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจที่แท้จริง ทุกข์ไม่ได้เป็นสิ่งน่ากลัวหากเข้าใจและรู้จักที่จะปล่อยวาง ความทุกข์เป็นครูที่สอนให้รู้จักชีวิตและตนเอง สมุทัยคือจุดเริ่มของความทุกข์ เกิดจากความอยากได้อยากมีอยากเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจหมกมุ่นไม่สงบ พระพุทธเจ้าตรัสในอุปาทานสุตตนิบาต ว่าตโยปันทิโตสมุทโยอุปทานัง ความอยากเป็นเหตุให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น นิโรธคือความดับทุกข์ คือความว่างจากความอยากและความยึดมั่นถือมั่น นำมาซึ่งความสงบและอิสระของจิตใจ มรรคคือหนทางปฏิบัติที่นำไปสู่นิโรธ ประกอบด้วยความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดการทำงานความพยายามสติและสมาธิ ในอริยมรรคปฐมังพระพุทธเจ้าตรัสว่า สัมมาทิฏฐิปริยายังมัคคัง ความเห็นชอบเป็นการอธิบายหนทาง เมื่อเข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง ชีวิตจะเปลี่ยนไปจากความทุกข์สู่ความสุขที่แท้จริง เป็นแสงธรรมะนำทางชีวิตอย่างมั่นคงและสว่างไสว ขอขอบคุณที่ร่วมฟังธรรมะในชุดนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสันติในทุกวัน